ไว้อยู่ในดวงใจของคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ก็อยากจะฝากรายการ SUPERSTAR ที่สุดแห่งดาวซีซั่นสอง Fantasy World ไว้ด้วยนะคะ อยากจะให้ติดตามชมกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับดาราในรายการทุกๆ คนค่ะ และก็สำหรับใครที่อยากจะมาชมการถ่ายทำ SUPERSTAR นะคะก็ขอบัตรกันมาได้ค่ะ
ครับ
ครับผม
ตามเบอร์ที่เห็นอยู่นี้ค่ะ
โอเคเลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลานะครับที่ต้องมาขอขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเรานะครับบริษัทอสมทจำกัดมหาชน Superstar Academy โรงเรียนดนตรีและศิลปะการแสดงที่ไฮเทคที่สุดในเอเชียครับเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด Crystal Design Center ศูนย์ดีไซน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
นอกเหนือจากนั้นนะครับต้องขอบคุณธนพัฒน์เพราะเรารู้ว่าคนเมืองต้องการอะไรครับฟูจิโกะกล้องวงจรปิดของหายจ่ายจริง ที่สุดแห่ง แอล อี ดี เอ็ม เอส แอล อี ดี ผลิตภัณฑ์ Blue Diamond Nature Sensation Nut Walker จาก Heritage Food ซับทวี Home Factory นวัตกรรมใหม่ของโรงงานสำเร็จรูปบนพื้นที่สีม่วงที่ใกล้ที่สุด
น้ำต้องบริสุทธิ์เครื่องกรองน้ำต้องเพียวผลิตภัณฑ์กระเป๋าเครื่องประดับและเสื้อผ้าสุดหรูจากฟียอง เอ็ม ไทย ดอท คอม ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนยาสีฟันคริสเตอร์จากแอมเวย์ เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hit พรมสวยพื้นสวยพรมเอ็กเพรสครับ
โคมไฟสวยๆ จากบริษัท Lighting House ทองหล่อจำกัดครับ Toni and Guy ร่วมกับ Wella Professional ผู้ออกแบบและดูแลทรงผม เครื่องสำอาง บี เอส ซี Marry Me Wedding Studio The American School of Bangkok The Mall Group
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะมาเชียร์นะครับเหล่าซูเปอร์สตาร์ทั้ง สิบ คนนะครับตอนนี้มีข่าวดีดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับทางเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท SUPERSTAR ที วี โชว์ ดอท คอม หรือคลิกเข้าไปครับที่ เอ็ม ไทย ดอท คอม นะครับและพลาดไม่ได้ครับจันทร์ถึงศุกร์นะฮะติดตามได้เลยเรื่องราวของเขานะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีของเรา ห้าโมงสามสิบห้า ยาวกันไปจนถึง หกโมงเย็นครับ
และแน่นอนนะครับ พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยสำหรับ live show ของเรา ถ่ายทอดสดเลยครับ ทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน ทาง Modern Nine ที วี นั่นเองนะครับสำหรับแฟนคลับทุกคนนะฮะ
ครับ
อยากจะไปร่วมเชียร์ซูเปอร์สตาร์ของเราแล้วก็สามารถที่จะจับจองที่นั่งได้ฟรีครับผมโทรเข้ามาเลยครับ เบอร์นี้เลย ต้องบอกด้วยนะฮะว่ารีบๆหน่อยเพราะว่าที่นั่งเนี่ยมีจำกัดจริง ๆ ครับ
สำหรับเวลาของวันนี้ครับหมดลงเรียบร้อยนะครับภูมิและเพชรจ้านะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแพมลลิตาด้วยนะครับสำหรับผู้ผลิตรายการดีๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แพมครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับกับรายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวในธีม Fantasy
Fantasy World สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พาเธอไปเข้ามาใน Fantasy World เข้ามาใน Fantasy World ถ้าได้สัมผัสเธอจะรู้มันเป็นยังไง ลองมาผจญภัยเข้ามาในโลกของฉันเข้ามาใน Fantasy World เข้ามาใน Fantasy World ถ้าได้สัมผัสจะรู้มันเป็นยังไง ลองมาผจญภัย เข้ามาในโลกของฉัน เข้ามาใน Fantasy World ถ้าได้สัมผัสจะรู้มันเป็นยังไง ลองมาผจญภัย เข้ามาในโลกของฉัน เข้ามา Fantasy World